When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong. You raise me up to more than I can be. You raise me up.
You raise me up to more than I can be.
ครับผมมาพูดถึงอีกเพลงหนึ่งที่ผมเลือกก็คือเพลง You Raise Me Up นะครับก็ที่เลือกเพลงเพลงนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าให้พูดถึงว่าผมได้เข้ามาเป็น เอ เอฟ ได้ยังไงก็ต้องมาจากการออดิชั่นผ่านเข้ารอบซึ่งตอนนั้นก็ออดิชั่นใช้เพลงนี้แหละในการออดิชั่นเข้ามา ก็มันเลยเป็นเหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเข้ามาในบ้าน เอ เอฟ แล้วเนี่ยเพลง week แรกที่ร้องก็คือเพลงนี้เพราะว่า ธีมของโจทย์เพลง week นั้นก็คือเพลงเราและเพลงเพื่อนคือมันจะแบบเหมือนให้แบบจับฉลากเงี้ยครับว่าแบบเออจะร้องเพลงใครแล้วก็แลกแลกกันกับเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบเออเนี่ยเราจับได้ได้เพลงนี้นะตอนนั้นรู้สึกว่าผมจะจับฉลาก ได้สลับกับของพี่กีก็ของของพี่กีอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจว่าอ่ะเราสลับกันละกัน <laughs> อะไรเงี้ยผมก็เลยร้องเพลงที่ตัวเองชอบนี่แหละอะไรเงี้ยครับมันเหมือนแบบมันเป็นมันเป็นเพลงของจุดเริ่มต้นของผมอะทั้งชีวิต เอ เอฟ แล้วก็ชีวิตนักร้องอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกมาร้องในวันนี้ครับชอบเพลงเพลงนี้เพราะว่าได้ฟังเวอร์ชั่นแรกที่ได้ฟังคือเวอร์ชั่นของ Celtic Woman นะครับก็เป็นเป็นนักร้องกลุ่มผู้หญิงจำไม่ได้ว่ามีกี่คนแล้วก็มีนักไวโอลินหนึ่ง หนึ่งคนแล้วก็ผู้หญิงทุกคนร้องร้องร้องแนวแบบกึ่งกึ่งคลาสสิกกึ่งโอเปร่ากึ่งบรอดเวย์แล้วก็ร้องเพลงนี้แล้วผมฟังแล้วแบบโอ้โหแบบเพราะมากอ่ะเพราะมากตอนนั้นยังไม่ทันฟังความหมายเลยรู้แค่ว่าโอ้มันเพราะมากก็เลยไปตามหาฟังแล้วก็ชอบชอบเสร็จปุ๊บก็เลยรู้ว่าเออมันมีเวอร์ชั่นผู้ชายด้วยมี Westlife มีใครต่อใครร้องอีกก็ก็ฟังแล้วก็ชอบแล้วก็เออเลยเอามาร้องตอนประกวดพอรู้สึกว่าเออเมโลดี้เพลงนี้มันเข้ากับเสียงเราดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
얼마나 얼마나 싫어하지 않으면서도 이것밖에 한 게 없다. 너의 집 앞에서 할 일 없이 너를 기다리는 이 아무리 아무리나 비참해도 너를 잃는 것보다 잃은 게 없어서 같은 곳에서 너의 집 앞에서 기다린다. 이미 조언 받지 않는 너에게 나를 보려조차 않는 너에게 아무리 빌어도 용서를 구해도 소용없는 일이라 해도 너의 집 앞에 서서 기다린다. 나를 본 채조차 하지 않아도 마치 저본 사람처럼 날 지나쳐도 미안하다는 내 한마디 들어준 때까지. 하루에도 수십 번씩 전화기를 보고 작은 소리에도 놀라서 너의 문자인지 몇 번씩 확인하고 했어. 처음에는 처음엔 느리는 다툼처럼 돌아온 줄 알아서 이렇게 독하게 나 떠나기에 너는 너무 착한 여자라서 이미 조언 받지 않는 너에게 나를 보려조차 않는 너에게 아무리 빌어도 용서를 구해도 소용없는 일이라 해도 너의 집 앞에 서서 기다린다. 나를 본 채조차 하지 않아도 마치 저본 사람처럼 날 지나쳐도 미안하다는 내 한마디 들어준 때까지.
ก็เพลงต่อไปที่เลือกมาร้องในวันนี้ชื่อเพลงว่า You Wouldn't Answer My Call นะครับ เป็นเพลงของ ทู เอ เอ็ม ก็เพลงเพลงนี้เนี่ยที่ชอบและประทับใจเพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนฟังเพลงเกาหลีเนี่ยพอพูดถึงเพลงเกาหลีก็จะนึกถึงแนวเต้น นึกถึงเพลงเต้น perform เต้นแรงๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่แหวกออกมาตอนนั้นที่ผมผมก็คิดเหมือนเคยคิดเหมือนคนอื่นเกาหลีคือเต้นเกาหลีคือมันอะไรเงี้ยพอฟังเพลงนี้ปุ๊บเฮ้ยเกาหลีคือซึ้งอะไรเงี้ยก็ชอบมากแล้วก็เลยเลือกมาแล้วก็เพลงเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงแรกที่ผมกล้าเอาไปร้องที่ต่างประเทศนะครับก็ตอนนั้นไปถ่ายรายการที่เกาหลีก็ ดันกล้าที่จะร้องโชว์ในประเทศเจ้าบ้านนะครับก็ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้คิดถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า เอาเป็นว่ามันทำให้ผมกล้านะครับก็โอเคมัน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 เป็นเพลงที่ไปร้องต่างประเทศครั้งแรกแล้วก็ชอบเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยครับเริ่มสนใจเพลงเกาหลีตอนมัธยมห้ามั้งนะครับก็สมัยมัธยมปลายนั่นแหละคือ เอ่อฟังตอนนั้นฟังได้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 มีโอกาสฟังเพลงของวงดงบังชินกิแล้วรู้สึกว้าวเพลงเกาหลีเพราะจังอะไรเงี้ยแต่ว่าคือไม่รู้จักนักร้องไม่รู้จักอะไรเลยไม่รู้จักว่าเทรนด์เกาหลีกำลังจะมาไม่รู้เลยทั้งนั้นรู้แค่ว่า ถ้าเราเป็นคนฟังเพลงคนหนึ่งเราชอบเพลงเพลงเนี้ย คิดว่าเพลงเกาหลีเนี่ยเสน่ห์ของมันอยู่ที่ ดนตรีมันอยู่ที่ความละเอียดอ่อนของดนตรีฟังปุ๊บทุกคนจะรู้ว่าเขาเขาไม่ได้ผลิตเพลงออกมาด้วยความที่เขาคิดว่าเขาติดอยู่แล้วเขาทำอะไรก็ได้แต่ว่าเพลงเขามีรายละเอียดเยอะจริงๆแล้วยิ่งยุคสมัย เปลี่ยนไปเขาก็ยิ่งละเอียดขึ้นไปอีกเขาไม่เคยปล่อยผ่านกับเพลงเพลงหนึ่งที่เขาจะปล่อยออกมาให้คนฟังเลยอะไรเงี้ยครับถามว่ายากไหมผมว่ายากต่อให้มันเป็นเพลงที่ดูง่ายดูเป็นเพลงเต้นทั่วไป แต่ก็ยังยากอ่ะคือไม่ใช่แค่กรุ๊ปร้อง เต้นจบแต่เป็นกรุ๊ปร้องเต้นประสานเสียง improvise นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดแล้วก็ คีย์สูงมากผมเองเนี่ยเวลาจะร้องเพลงเกาหลีเนี่ยหลายครั้งที่ต้องต้องลดคีย์ลงมาให้เข้ากับ range เสียงเราเพราะว่าเสียงเขาสูงมากซึ่งแน่นอนว่าการที่เสียงสูงมากเกิดจากหนึ่งธรรมชาติและสองการที่ฝึกและเรียนร้องเพลงบ่อยการวอร์มเสียงบ่อยทำให้เส้นเสียงขึ้นไปเสียงสูงได้เยอะอะไรเงี้ยครับก็นี่แหละมันเป็นความความยากของเพลงเกาหลีวันนี้ก็เลย ร้องเพลงนี้ครับ
เพราะเธอ ที่ทำให้ดวงดาวเต็มฟ้า ที่ทำให้เมฆหมอกบางสายตา นั้นเลือนหายตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา เพราะเธอ ที่ทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป ที่ทำให้คนเล็กๆดูยิ่งใหญ่สำหรับฉันทุกครั้งที่เธอมองมา ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร คือรู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกัน ไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไหรแต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป เพราะเธอ เธอคือลมที่พัดแผ่วเบา พยุงให้ฉันหยัดยืนเหมือนเก่า ข้ามภูเขาที่มันยากเย็นเหลือเกิน เพราะเธอ เธอคือดวงตะวันที่สดใส ที่ทำให้ความเหน็บหนาวนั้นหายไป อบอุ่นใจทุกครั้งที่เธอมองมา ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร คือรู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกัน ไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไหรแต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ก็รู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกัน ไม่รู้ว่าชีวิตฉันต่อจากนี้ไป จะพบเรื่องราวความทุกข์และสุขสักเท่าไร แต่ฉันยังมีเธอและฉันจะมีเธอ ที่อยู่ในใจเสมอ ตลอดไป โอ้
คือเพราะเธอก็คงเป็นเพลงที่อยากจะฝากขอบคุณผ่านทางรายการผ่านการเปิดห้องซ้อมในครั้งนี้เพราะว่ามีทุกๆคนอยู่เพราะมีเธออยู่ที่ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานแล้วก็เราก้าวมาถึงจุดนี้ได้ทุกวันนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าเพลงของนัทที่นัทชอบนะครับเป็นเพลงที่มี sound ไวโอลิน sound เครื่องสายซะเยอะก็แน่นอนว่าชอบมากเลยนะครับเพราะว่า คืออย่างที่เล่าให้ฟังว่าเราเป็นคนที่เกิดมากับ วงดนตรีคลาสสิกเพราะฉะนั้นแล้ว sound คลาสสิก sound เครื่องสายมันเป็น sound ที่เราคุ้นเคยและเราหลงไหลมันมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นแล้วมันเหมือนแบบมันมันอยู่ในใจมันอยู่ในตัวตนของเราอะไรเงี้ยครับก็เลยก็ชอบชอบแล้วก็ไม่ใช่แค่แนวที่ตัวเองร้องอย่างเดียว เพลงที่ผมฟังให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้ามีไวโอลินอยู่ในนั้นก็ผมก็มีแนวโน้มจะชอบได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าชอบชอบเสียงไวโอลินแล้วก็ชอบเสียงเชลโลครับ อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ครับมันเป็นเน้นหลักทางด้านเนื้อหาเป็นหลักเพราะว่าในเพลงเนี่ยมีวรรคมีวรรคหนึ่งที่ผม เป็นคน เขียน อ่าให้พี่ไก่เองก็คือตอนที่คุยกันเนี่ยเราเราได้มีการเขียนไดอารี่เล่าเรื่องว่าเออเอ่อ ชีวิตผมพบเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีไดอารี่อันนึงที่ผมเขียนว่าผมอยากจะขอบคุณแฟนคลับที่นู่นนี่ปึ๊บๆเขียนมายาวๆแล้วก็มีวรรคหนึ่งที่ผมเขียนว่าขอบคุณที่ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น มันเป็น word ที่ มันเป็น word ที่พี่ไก่บอกว่าพี่ไก่อ่านไดอารี่มานัทเขียนหลายเรื่องมากแอบชอบรักสมหวังผิดหวังปึ๊บๆแล้วก็พอมาเจอเรื่องนี้เขาอ่านแล้วเขาเจอวรรคนี้วรรคเดียวเขาพี่ไก่บอกว่าเขาปิ๊งเลยว่าเขาจะแต่งเพลงนี้ยังไง แล้วเขาก็เลยดึงคำคำนี้มาอยู่ในเพลงนี้ด้วยอยู่ในท่อนเพลงครับก็เลยนี่แหละเป็นตัวของผมที่ใส่อยู่ในเพลงเพลงนี้ฝากผลงานนะครับให้กับแฟนๆทุกๆคนนะครับ ใครที่ชอบผมร้องเพลงนะครับผมก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับผมรับรองว่าจะมีซิงเกิลเพลงใหม่มาให้ทุกคนได้ฟังกันอย่างแน่นอนแล้วก็แน่นอนว่าซิงเกิลเพลงใหม่นี้ก็จะเป็นเพลงที่ทุกคนจะชอบแล้วก็ตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะครับสำหรับแฟนๆละครก็ฝากผลงานนะครับตอนนี้ถ่ายละครเรื่องเสือสมิงอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วย on air เมื่อไหร่อย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ อยากรู้ว่าชีวิตนัททิวเป็นยังไงทำอะไรอยู่บ้างอะไรนะครับก็มา follow ได้นะครับใน Twitter นะครับ at natthew nat underscore t h e w ครับผม
เพราะเธอ ที่ทำให้ดวงดาวเต็มฟ้า ที่ทำให้เมฆหมอกบางสายตา นั้นเลือนหายตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา เพราะเธอ ที่ทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป ที่ทำให้คนเล็กๆดูยิ่งใหญ่สำหรับฉันทุกครั้งที่เธอมองมา ขอบคุณที่เธอนั้นรักในสิ่งที่ฉันเป็น ขอบคุณที่เธอนั้นเห็นคุณค่าของฉัน และทุกๆวันฉันดีใจที่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร คือรู้ว่าในวันนี้รักเธอทั้งใจ แม้ว่าเราห่างแม้ว่าเราต้องไกล ก็ยังส่งใจถึงกัน